พี át, i, su, ่น้องกลับสบายดีเด้อนพพี่น้องกลับสบายดีวัสดุสกุนพี่น้องเลยก็ตอนนี้อยู่เชนุนพพี่น้องขุดอ่าห้าเปอรเซนเพิ่นพี่น้องเลยรถเพิ่มมีปัญหาเนาะจักติดิปได้พี่น้องว่าสิเอาเข้าศูนย์แหละอ่าทั้งศูนย์เพิ่นปิดแล้วมันคำพี่น้องเลยมีแต่ว่าสิพากันนายนุ่มเมื่อเพื่อนของบอรตาเพิ่นเมื่อปลาไปเพื่อนของบอรตาเพิ่นเพื่ออะพี่น้องเลยขุดว่าเสียนตรงขาคุณเนาะอ่าตอนนี้ก็แหกความทั้งกล้องแล้ย ว่ารถเป็นมันมันสูม,มันพี่น้องเลยเพราะว่าลินรถเป็นเบิดนะจะไม่ก็ักน้ำเป็นเนาะ <c oughs> ก็มีแต่ว่าสีรถกระไลนะพี่น้อง,องมิแต่ว่าเสียนาผ้ากันยันรถเป็นเมื่อป้าไปเชอนของอนา,าเพราต้าเป็นไปได้พี่น้องเยลยเบือนจึงเอาไปเปยนะรถกระไลนะพี่น้องเด้อเนาะใครทำยำเลงมาเนาะ ในกาซีใายให้กับผมเป็นพี่น้องเบิงึงบรรยากาศแบบนี้เลยเด้อร์น้องพี่น้องที่พาประกันใดก็บกับโคตรโผล่แพร่น้ำในลาย มาตาและกาเซียเ้าศูนูลเลยเป็นว่านหะาหน้นองพี่้องเลยมาไปเถิด,ดตึง่งด้คุณภาพพางพี่้องคุณภาพพังพ à đây tôi xuất hình hòn đấy nó đây đây bye bye bye, bye, bye.

มาปลาใบเขียวนะมาสามีีเพนหจนเพื่อนมาจะน้าบนั่นแหละบอกคำเพื่นก็เอารถเมือสัมือไบอกคำเออเอาเจ้าของเฮือนเพื่นเ้สบายดีหมอจอตายยังมาบอดบ่ยงเอากบ่โอ้ยงช่ายมันี่เพิ่นมาก่อนบ่เอ้าเมื่อก่อนบ่คำด้วจังเลย เพราะว่าคือเห็นบ่าตาเพิ่นไปทางไหนก็คิดว่าเพิ่นมาเฮาตอนเละอืมคิดว่าเอ่อไปพากันไปนะบ้านน้องแซ่ไหมเพิ่นว่าเออเพิ่นเดินทางมาก่อนอืมริม่บ่สเซนมาอเม่ิกามีปัญหาแล้วสามีตรวบ่สเซนโอ้ยินตาว่าอยู่มีปัญหาอย่างนาะเป็นน้ำทางมือหัวหน้าแตะมื่อไหร่แต่เทือนหรืยังอันนี้คือติดบ่ได้เลยยันมาตั้งแต่อยู่ซิโน่ บอกให้ไปเปงบอกให้ไปเปงอยู่หั่นนะมปงเขาก็บ่บ่ยอมไคุยกับเขานี่นะได้คุยกับไผเอ้าจ้าของห้านเนได้เนาะได้คุยกัเจ้าของห้านบ่เรื่องใหแล้วสิไปห้านใหม่เพิ่นก็สิแล้วเเออเหตุผลแม่นเหตุผลที่ว่าให้บ่จิตยูมานี่ไดเอ้าเนาะเพิ่นลว่าตะว่าสิว่าสิเอาเอาห้เลยันี้เพิ่นปิดก่อนันี้ หันอยู่เซโนนี่แม่หันตาดหันหันหันติมอเตอร์นี่เป็นอะไรแหละติดบัวใดติดบัวใเลยลงมาหเรื่อยจังหวัดที่ใดอย่าเนาะ้าตัวเจาก็ไรเเลโอ้ยน้องบัวดเนเบิอะติดบเลยวารีมันเบิดเนีสิป้าอยู่แถวเซโนกับโฮูมีวาสิป้าไมใส่ี่านี่ะมันมันดินแหงเ มันน็อกเลยนะต้องให้เปลี่ยนเดือนต่อจากครั้งหรือว่าจกครั้งเดือนได้เทื่อบ่ได้เบิ่งปกติเดือนไดเทื่อก็พอแะือว่าอันนี้ว่าแบว่าลืมมวยแบบสิว่าได้ได๋วจังได๋ล่ะแวาไ่ไม่ไปก็ไปสินะแบบว่าจนลืมเี่ยฮอนลีนปกติกเปลี่ยนรู้แต่ว่ามันกบ่ได้แห้งไว้ปานนี้นะแต่เก่าก็เฮาก็เปลี่ยนอยู่ ดินบดีมันก sure. right. ็แหงื่อไวเพราะว่าเขาเคยเปลี่ยนอยู่พี่น้องเดือนเดูอยู่แต่ว่าอันนี้นะมันเปลี่ยนว่าคิดว่าเดือนเดูอยู่แต่ว่าอันนี้มันเป็นน้ำดินเขาไปไกลเขาไปเขาไปไกลช่วงนีงอะเดือนนี้เดือนนี้เขาไปไกลแต่มาหนี้คิดว่าเดือนหนึ่งมันชิซำหนึ่งดีครับยันขอว่ายันยันดินยันดินบดียันตูตูบดีนะเคยใส่ดีนะราคเท่าไหร่นะเพราะว่าชุดวลายกัไปเปลี่ยนแต่ฤดูไม่ได้ว่าแบบ เอาตัวแพงชุดที่ละนะแต่ว่าบันจะเป็นตัวไหนมาใส่นแม่น,นี่อ่ามันมีผูมันดอกผูละแซนเนาะพอ ừ, นี่มีนางกับด<ม>ีนอันนี้นะมาเนี่ยนะพ่อสะมีกับเปลี่ยนหกเดือนถ้าแบบใส่งานประจำพนักงานแบบดดดโดนใส่เถอะกับเชื่อมันส่งซ้ำเดือนออกมาเนี้อันนี้มันงก็วแห้งแต่ว่าริมมันดำค่ะทีหลอกปกติกะฮะปกคยการมีเสี่ยวนี่แหละที่ว่าแบบแบบมันนอกนอกกลางกลางๆเลยนั่นแหละนั่นแหละ ก็คือจากที่น่าว่ามาเนี่ยพี่ต้องเลยก็คือทางบริษัทเพิ่อนก็ได้อธิบายไปนน้ำแน่แต่การเมื่อนี่ลากๆเลยกับว่าเสียมาปลาใบเคื่อนฉะเมเนเด้อเออเอาไปไหนเลยมือนะสิเสียไปห้าเพื่อนนั้นเนี่ยคุยกับเพื่อนไว้ดีเพราะว่าการเจ็ดพันเจ็ดพันบาทใครยุคคำว่ามันเจ็ดพันบาทแล้วยันมั่งหันมั่งนี่อีกแล้วยันแต่มันเป็นอย่างอื่นอ่าทางพจนิ คนสิมากบางก้อนแต่ว่ามันเป็นอย่างน้ำแน่ใี่เหรอนะว่าหายกี่อยู่ในระลอกนี่เพราะว่าคำนันเป็นไปที่อาการไปที่น่ะคือลูกชูบอย่างเดียวเพราะว่าเขาอธิบายว่าดีมันเบิดเนาะอ่าดีมันเบิดแหลมวันนี้เขากลามกับขบไปใส่ดินเลยโอเคโอเคความกุ้มกุมอยู่เออเออเอาอจังไดกับมีแต่ว่าสีป้าใบเฮือนอ่าสามีนี่แหละพี่น้องเลยเพราะว่าคันเฉาเมื่อเฮือนพุ่นแตะปู้หุ่นทางมันยากพี่น้องเลยมีแต่ว่าบอกข้ามพิ่นเอารถป้าใบเฮือนสามีแล้วกับพิ่นเมื่อก่อนได้เลยพี่น้อง มืัอนี้ก็ให้บเร์เซ็นพันเอ้าบอสเซนมาเลยอ่าอห้บเร์เซ็นพันขี่มานำทั้งอ่ากับบอสจิบเนาะพ,พี่น้องเอ้าคือสีประมาณนี้สิน้องบอสเซนเนาะอ่าตอนนี้ก็คือชิได้ขอตัวจบคพพลิปเนาะพี่น้องพุ่นแหละอ่าจังใดกัมืออื่นเนาะพี่น้องชิได้พากันน่ะนะยู่ว่ายซูนหรือว่ายูไวบอลที่ว่าหันที่ว่า,าเข้าชื่ออ่าลดคันนี่เลยพี่น้องอ่ามันจะเป็ี่ยนนาเครื่องอะไรเครื่องอะไรแบบว่าคือจะเป็นแบบ ของมากระมันเลยนะพี่น้องเลยแต่ว่าเอาของแบบข้างเวลาใช่ใช่ใช่บ่บ่บ่ของกระมันนั่นแหละลดแบบนี้เนาะพอพี่น้องมาจากศูนย์ใดที่เนาะอ้จากใดก็คือว่าเอาเข่าไปเลยบ่เออเอาเสารยูได้เปอร์เซนตยูเข่าไหมอืมเอาเข่าก่อนเนาะพอพี่น้องเลยแต่พอเรามาแล้วนี่เนาะ เออเราจกลงแบบว่าอ mm. ่าจะเป็นบาได้ยากโอ้ยว่ะอวานนี่เด้จุดเริ่มต้นก็คือว่านี่มาแต่มาเตเฮือนนั่นลงมืาอนี้ก็พากันไปงานอยู่ได้เนี่นะแต่ว่าก็ง่ายกับคือคือว่าให้เจ้าชีบึงอะไรเห็นอยู่เมันมันโมเฮงเยอะเลยคือชีแบบว่าง่ายกับคือแบบเอามืาอนี้่ะมันเป็นแบบว่าขึ้นไปชื่อนะว่าอะไรกับอืมเอาอนี่มันน็อกว่ะนี่มันสรุปเสด็จู่เนาะ เครื่องวัเสียไปเจเขาเจ้าพมน้ำเนพี่น้องเลยอั้นี่เฮที่ยงกันรถตามยังบรมาเนาะยังมาบ่หอดมาาพนี่้องเลยตาวกนามีเมื่นพี่น้องมเลายี่าเอาไปเนะนี่พี่น้องกลับไปทางในแล้วเนาะเอาโอเคสนอพอพี่น้องเลยพูดแหละเดี๋ยวมืออื่นทางบูจิตเนาะกสีได้พากันเอาไปเป็นให้ทั้ง อาของบ๊วเซียนเพิ่นพ <ent> <s art verlier t> uh, oui <pit artist> ี่น้องเลยนี่แหละจังเลยเปลียนกำลังใจให้ทางอนาคบ๊จิตนี่เด้อน้องพี่น้องอ่าระวังอยู่พี่น้องบ๊จิตเองก็ได้เนาองฮะพยายามอยู่บ๊จิตเองก็ได้ให้ลดราก็ได้เนาะจังเลยก็อ่าเป็นกำลังใจให้นี่เด้อน้องพี่น้องก็สำหรับที่นี่ขอรับพี่น้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพี่น้อง